สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสรุป Channel ครับ ก็ยังอยู่กันในเกม Oxygen Not Included นะครับ กับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับจาก อี พี ที่แล้ว โดยที่เนื้อหาในวันนี้ครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการวางระบบหรือตัวเซ็นเซอร์ที่จะบอกพวกเครื่องจักรที่ใช้ผลิตไฟฟ้านะครับว่าณตอนนี้ควรจะผลิตไฟฟ้าออกมาหรือว่าถ้าเกิดไฟฟ้าในแบตเตอรี่เต็มแล้วก็ให้หยุดทำงานครับ แต่ก่อนที่จะไปดูในตัวเนื้อหาของระบบนะครับ ผมจะขอย้อนกลับมานิดนึง ในตอนนี้ผมใช้ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันปิโตรเลียมครับ เป็นหลักเลย ก็น้ำมันปิโตรเลียมที่ได้นะครับ จะมาจากสองส่วนครับ คือโรงกลั่นน้ำมันตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่เราสามารถเปลี่ยนน้ำมันดิบกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมจากระบบความร้อนใต้พิภพครับ ก็เนื้อหาตรงนี้สามารถดูได้ใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะมาเพิ่มเติมนิดนึงครับ เมื่อเราคำนึงหรือว่าคำนวณจากบ่อน้ำมันนะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดเนี่ยตัวบ่อน้ำมันจะปลดปล่อยน้ำมันดิบนะครับ ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสามจุดสาม กรัมต่อวินาทีครับ หรือพูดง่ายก็คือประมาณ สามพัน นิดๆนั่นเองก็ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าใครบางคนที่สร้างระบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการสูบตัวน้ำมันดิบเนี่ยมาปล่อยในนี้ ผมแนะนำให้เราเซตเป็น สามพัน ครับ หรือว่าสักประมาณ สามพันห้าร้อย ก็ได้ครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าน้ำมันที่เราผลิตได้เนี่ยจากบ่อน้ำมันมันอยู่ที่ประมาณราวๆ สามพัน นิดๆต่อวินาทีครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะปรับตรงนี้เนี่ยให้ใกล้เคียงกับน้ำมันที่เราผลิตได้ครับ ไม่งั้นเนี่ยเมื่อขาออกมากกว่าขาเข้านะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้ำมันผลิตออกมาไม่เพียงพอครับ แล้วก็จะทำให้ระบบเนี้ยไม่สามารถเปลี่ยนน้ำมันดิบกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมให้พอใช้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าผมนำตัว slicker นะครับ มาเลี้ยงไว้ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ จริงๆผมเลี้ยงเฉพาะตัว slicker แบบธรรมดานะครับ ตัว slicker สีแดงหรือ slicker หลอมเนี่ย ก็มันเกิดจากไข่ที่ slicker ออกนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นไข่สีแดงหรือ slicker หลอมครับ ซึ่งตัว slicker นะครับ จะกินคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอาหารครับ แล้วก็จะถ่ายขับถ่ายนะครับ ตัว slicker เนี่ยออกมาเป็นน้ำมันดิบครับ ส่วน slicker หลอมเนี่ยจะถ่ายออกมาเป็นน้ำมันปิโตรเลียมครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยเมื่อขับถ่ายออกมาแล้ว มันเข้าระบบตัวนี้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะยังไงตรงนี้น้ำมันดิบมันก็ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำมันปิโตรเลียมอยู่แล้ว ก็ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะครับว่าต่อวันมันจะขับถ่ายมากน้อยอะไรยังขนาดไหน แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยทำการกั้นเป็นคล้ายๆกับห้องหนึ่งห้องนะครับ แต่ว่าผมทำการเจาะพื้นตรงนี้ออก เพราะว่าเนื่องจากว่าหากเรากั้นห้องเป็นห้องทึบไปเลยเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเราไม่สามารถเลี้ยงตัว Slickster เนี่ยได้ มากมายครับ เพราะว่า เหมือน หนึ่งตัวเนี่ยมันจำจำกัดห้องพื้นที่ขนาด ผมไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเกิดเราเจาะพื้นตรงนี้นะครับ ตัวระบบเนี่ยมันจะคิดว่าเราเลี้ยงแบบเปิดครับ ซึ่งมันจะทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าตัว Slickster เกิดอาการแออัดครับ ก็จะทำให้มีน้ำมันออกมาค่อนข้างจะเยอะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องบ่มเพาะไข่ ซึ่ง จริงๆตรงนี้ถ้าเรารวบรวมตัว Slickster มาไว้ตรงนี้หมดแล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยจำเป็นครับ นอกจากว่านะครับในบางวันเนี่ยเราได้เป็นตัวไข่ Slickster มาเนี่ยก็สามารถเอามาบ่มเพาะตรงนี้ได้ ก็เช่นเดียวกับตัวจุดปล่อยสัตว์ครับ จะใช้แค่ช่วงแรกๆเท่านั้น ก็เท่ากับว่าตรงนี้นะครับ น้ำมันที่ผลิตได้ ไม่ว่าจะจากตัว Slickster หรือตัวบ่อน้ำมันครับ จะถูกส่งไปแปรรูปเป็นปิโตรเลียมด้วยระบบตัวนี้ครับ ส่วนบ่อน้ำมันที่เหลือนะครับ ผมขุดบ่อน้ำมันเจออีกสองบ่อครับ คือสองบ่อนี้ ก็เอามาใช้ในการผลิตน้ำมัน ผ่านตัวโรงกลั่นน้ำมันนี่ครับ ก็จะได้เป็นน้ำมันปิโตรเลียมครับ เมื่อดูใน overlay ของตัวท่อนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวปิโตรเลียมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะถูกมารวมไว้ในแท้งนี้ครับ แล้วก็จากแท้งนี้เนี่ยจะส่งไปให้เครื่องผลิตไฟฟ้าครับ จากน้ำมันปิโตรเลียม ทั้งหมดสี่เครื่องครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าสี่เครื่องที่ผมมีเนี่ยเพียงพอต่อการใช้ไฟเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าณตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่า แบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ย มันสามารถ เก็บได้อยู่ที่ประมาณราวๆ สามถึงสี่ เมกะจูลหรือประมาณ สามถึงสี่พัน กิโลวัตต์ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็ปัญหานะครับ คือ เมื่อ ไฟฟ้าเนี่ยถูกผลิตจนเต็มแบตเตอรี่แล้ว มันก็ยังผลิตไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าเราเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ตาม เพราะเนื่องจากว่าตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันไม่รู้ว่าณตอนนี้ไฟฟ้าในแบตเตอรี่เนี่ย ได้เต็มแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเลยเป็นที่มาที่ว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้รู้ว่าณตอนนี้ มันเต็มแล้วควรจะหยุดได้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ครับผมได้ลองใช้ตัว แบตเตอรี่อัจฉริยะครับ ก็เท่าที่ลองดูครับเหมือนมันไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่า ตัว ความสามารถของแบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ยมันสามารถเซตได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูก่อนหนึ่งเครื่องเลย ตรงนี้ถ้าดูความ เย็นความร้อนหรืออุณหภูมิแถวนี้นะครับ ผมได้ทำการปรับ อุณหภูมิให้มันมีความเย็นขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณราวๆยี่สิบกว่าองศา เพราะฉะนั้น ตรงนี้เวลาสร้างเราต้องดู วัสดุที่ใช้ด้วยนะครับ ว่าให้มันสัมพันธ์กับตัวอุณหภูมิ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิมาร้อนไปเราจำเป็นต้องใช้ตัวเหล็กกล้า ก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นตัวอื่นเนี่ย แล้วบางทีอุณหภูมิมันร้อนจัดเนี่ย มันก็อาจทำให้เกิด overheat ได้ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆครับตรงนี้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยใช้เป็นตัวแร่เหล็กก็เพียงพอครับ ก็จะสร้างก่อนหนึ่งเครื่องเลย แล้วก็กลับมาตอนครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมลองใช้ตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ย ปรากฏว่า มันสามารถส่งสัญญาณนะครับ ไปที่ เครื่องผลิตไฟฟ้าได้ก็จริงครับ แต่ว่า เมื่อ แบตเตอรี่ส่วนกลางนะครับ มันลดลงจนเกือบหมดเนี่ย ปรากฏว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ ไฟยังเต็มอยู่ครับ นั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเซ็นเซอร์อาจจะทำงานช้า ซึ่งกว่าที่แบตเตอรี่ตัวนี้ไฟจะหมดนะครับ ก็ปรากฏว่า ทำให้ตัวแบตเตอรี่ส่วนกลางเนี่ยหรือไฟฟ้าที่เก็บสำรองไว้ส่วนกลางเนี่ยหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ผลิตไฟฟ้าไม่ทันกับ ที่ เก็บเอาไว้ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาคิดระบบใหม่ครับ ที่ จะสามารถ สั่งการพวกเครื่องผลิตไฟฟ้าพวกเนี้ย ให้หยุดทำงานหรือสั่งให้ผลิตไฟฟ้าได้ทันท่วงทีครับ ก็จะเริ่มจากการวางแบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับ เป็นหลักเลย ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอเร่งเวลาไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการวางระบบนี้นะครับ เราต้องเช็คดีๆนะครับว่า สายไฟครับ การที่เราจะวางระบบนี้ ให้เราดูตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าเป็นหลักครับ ก็เครื่องผลิตไฟฟ้าผมเนี่ยจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทำการต่อสายไฟขนาดใหญ่เนี่ยออกมาด้านนี้ ซึ่งตรงนี้สำคัญครับ เราจะต้องมีสายไฟที่ออกมาเนี่ยเพียงแค่ด้านเดียวนะครับ หรือว่า เส้นทางเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราจะทำการวางระบบตัวเซ็นเซอร์ หรือตัวระบบเปิดปิดการทำงานของเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยไว้แถวๆนี้ครับ หรือด้านหน้า ระหว่างที่ เครื่อง ผลิตไฟฟ้าจะเชื่อมกับตัวหม้อแปลงใหญ่หรือตัวระบบด้านนอกครับ ก็จะเริ่มจากการวาง เป็นแบตเตอรี่อัจฉริยะ หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะทำการวาง เป็นตัว นี้ครับหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ตรงนี้สำคัญครับในการเลือกวัสดุเหมือนเดิมเลยคือต้องเลือกให้มันสัมพันธ์กับความร้อนหรืออุณหภูมิแถวๆนั้นนะครับ ก็จะทำการวางต่อตรงนี้ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เรามาต่อกันที่แบตเตอรี่อัจฉริยะอีกหนึ่งตัว เท่านี้ครับ จะใช้หลักๆเพียงแค่แบตเตอรี่สองตัวแล้วก็ หม้อแปลงใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นทำการเดินสายไฟใหม่ครับ โดยที่ เครื่องผลิตไฟฟ้านะครับ จะต่อกับหม้อแปลงตัวนี้ แล้วก็หม้อแปลงตัวนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะขอทำการรื้อ สายไฟทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ จะได้ไม่ต้องสร้างใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ รอประชากรของเราสร้างสักเล็กน้อยครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอเร่งเป็นตัวฉุกเฉินเลย เพื่อความรวดเร็ว ก็หลักๆนะครับ เราจะเห็นว่าตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ สายไฟเนี่ย จะเมื่อผลิตแล้วจะถูกเก็บเข้าตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะตัวนี้ครับ ก็ตรงนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะเดินผิดครับ เดี๋ยวทำการแก้สักเล็กน้อยครับ เอาใหม่ครับ ก็จากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการเดินสายไฟขึ้นมาครับ แล้วก็มาเชื่อมกับตัว หม้อแปลงตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นหม้อแปลงเนี่ยจะทำการเดินสายไฟไปต่อกับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าอัจฉริยะอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ต่อออกไประบบภายนอกครับ ตรงนี้นะครับ สายไฟตรงนี้เนี่ย เราจะทำการต่อเป็นสวิตช์ครับ ก็จะเป็นตัวตัดไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ก็วางไว้ บนสายไฟตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมขอเพิ่ม ระดับความสำคัญให้มันครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวรอประชากรเราทำการสร้างกันสักเล็กน้อยครับ และเดี๋ยวเราจะมาเดินตัวสายอัตโนมัติ แล้วก็ทำการเซตระบบกันอีกทีหนึ่ง ต่อไปนะครับจะเป็นการเดินสายอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะทำการเดิน จาก แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในสุดหรืออยู่ใกล้เครื่อง ผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันปิโตรเลียมนะครับ ก็จะทำการลากตามนี้ครับ เครื่องตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีว่าผมลองสร้างดูก็เพื่อให้เป็นโบนัสสำหรับห้องนี้เฉยแต่ว่า เหมือนเท่าที่ดูมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ครับ ก็มาต่อกันที่สายนะครับ ก็จะทำการลาก แบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ย ไปที่เครื่องผลิตไฟฟ้าทั้งหมดครับ ตามนี้เลย แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ จะทำการลาก จากแบตเตอรี่ตัวนอกครับ มาเชื่อมต่อกับตัวสวิตช์ไฟฟ้าอัตโนมัติตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการสร้างครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการเซตตรงนี้เผื่อไว้เลย ตรงนี้ผมจะเซตไว้สัก เก้าสิบ ครับ แล้วก็ตรงนี้เซตไว้สูงๆเลยครับ ก็สัก เจ็ดสิบ ครับ ส่วนข้างนอกนะครับ จะเซตไว้สัก เก้าสิบห้า ครับ แล้วก็ตรงนี้ สักประมาณ หกสิบ ครับ จริงๆตัวเลขตรงนี้นะครับเอ่อขึ้นอยู่กับว่าใครจะเซตยังไงเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็ ตัวเลขเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระบบไฟฟ้าของแต่ละคนเลยครับว่าควรจะเซตด้วยตัวเลขเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้รอประชากรของเราทำการสร้าง สัญญาณสักเล็กน้อยครับเอาละครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัว เอ่อเป็นในส่วนของการอธิบายหลักการนะครับ หลักการเนี่ยให้เราเปิด overlay ไฟฟ้ามาครับ ก็ เส้นนี้นะครับ คือเส้นที่ ต่อกับระบบไฟฟ้าด้านนอกครับ โดยที่ ผมจะใช้ตัวหม้อแปลงด้านนอกตัวนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมกับระบบภายนอก ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่า ตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ยหนึ่งลูกนะครับ สามารถเก็บไฟได้ ยี่สิบ กิโลจูล เมื่อเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ มันสามารถเก็บได้ สี่สิบ กิโลจูล ตัวเลขตรงนี้สำคัญนะครับ เท่ากับว่าแบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับ สามารถเก็บได้เพียงแค่ครึ่งเดียวของแบตเตอรี่จัมโบ้ เมื่อเทียบกันต่อหนึ่งหน่วยนะครับ ก็หลักการคือ ตัวนี้เนี่ย จะเอาไปถูกนับรวมกับตัวแบตเตอรี่จัมโบ้ข้างนอกครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้แบตเตอรี่จัมโบ้ข้างนอกเนี่ย ต่อลูกนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ กิโลจูลครับ และตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่อัจฉริยะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ด จูลครับ ซึ่งเมื่อเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย แบตเตอรี่อัจฉริยะนะครับ ด้านนอกจะ มีค่าเทียบเท่ากับ แบตเตอรี่ ที่อยู่ส่วนกลางครับ เพราะว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยมันจะเวทให้เท่าๆกันครับ นั่นหมายความว่า หากด้านนอกนะครับ มีผมยกตัวอย่างนะครับตัวเลข มีไฟฟ้าเก็บสำรองประมาณ สามสิบ กิโลจูล ตัวนี้มันจะเต็มสุดแค่ ยี่สิบ กิโลจูล นั่นคือตัวที่ทำให้ เอ่อถ้าเราใช้เพียงแค่ลูกเดียวเนี่ย มันจะทำให้ตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมองตัวเลขตรงกลางผิดครับ เพราะเนื่องมาจากว่าจริงๆแล้วด้านนอกมันเหลืออยู่ สามสิบ แต่ด้านในมันมองได้แค่ ยี่สิบ แล้วก็วิธีการเซตนะครับ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่า แบตเตอรี่จะส่งสัญญาณ สีเขียวไปจนถึง เก้าสิบห้า ครับ แล้วก็พอถึง เก้าสิบห้า แล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ หลังจากนั้นจะถูกใช้ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวเลขข้างล่างครับ หกสิบ ซึ่งผมเซตเป็น หกสิบ ไปแล้ว ก็จะใช้ลงมาถึง หกสิบ เมื่อ หกสิบ ปุ๊บเนี่ย หรือน้อยกว่า สายสัญญาณครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียวต่อไป ก็จะสับสีแดงกับสีเขียวเป็นอย่างนี้ครับ นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มี ไฟฟ้าที่เก็บอยู่เนี่ย ต่ำกว่า หกสิบ มันจะส่งสัญญาณสีเขียวครับ เพื่อไปบอกสวิตช์ตัวนี้ว่าให้เปิดทำงาน สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะรับไฟฟ้ามาจากแบตเตอรี่ตัวนี้ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนครับ ได้ไฟฟ้ามาจากเครื่องผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันนะครับ มาเก็บไว้ตัวนี้ เมื่อตัวนี้ส่งสัญญาณว่าข้างนอกเนี่ยเหลือน้อยแล้วนะ ให้ทำการปล่อย ไฟฟ้าออกมา ก็จะเป็นหน้าที่ของตัวนี้ครับที่ปล่อยไฟฟ้าออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเซตไว้เหมือนกันครับว่า ให้อยู่ที่ เก้าสิบ คือ ถ้า ยังไม่ถึง เก้าสิบ ปล่อยสัญญาณสีเขียว จนถึง เก้าสิบ ค่อยปล่อยสัญญาณสีแดง ตรงนี้เหตุผลที่ผมไม่เซตเป็น หนึ่งร้อย เพราะว่า เมื่อเราปล่อยสัญญาณสีเขียวไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ครับ มันก็เลยจะทำให้ไฟฟ้าที่หลงเหลืออยู่เนี่ยสามารถเก็บเข้าแบตเตอรี่ได้ แล้วก็เมื่อแบตเตอรี่ถูกใช้ไปจนถึงประมาณ เจ็ดสิบ ก็จากสัญญาณสีแดงจะถูกเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพื่อบ่งบอกให้ ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ย เอ่อ เครื่องผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันเนี่ยทำงานต่อไปครับ ก็เดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะครับ แล้วเดี๋ยว จะรอให้มีการทำงานครับ แล้วเดี๋ยวผมมา สาธิตหรือว่าวัดผลกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้ได้ผลไหมครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมรันระบบ ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราไปดู overlay ของตัว อัตโนมัติครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนอกครับ มันมีความจุของไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า กิโลจูลครับ ซึ่งที่ผมเซตไว้นะครับ ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มันจะถูกลดลงมาจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงจะสามารถส่งสัญญาณสีเขียวเพื่อไปเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ตัวนี้ มาใส่เพื่อเข้าสู่ตัว ระบบ แบตเตอรี่ต่อไปครับ ซึ่งถ้าเรามาเปรียบเทียบตัวเลขนะครับ แบตเตอรี่อัจฉริยะตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวผม stop สักเล็กน้อยครับ จะอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด กิโลจูลครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ตัวใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลจูล ก็ตรงนี้ตัวเลขว่าเปรียบเทียบกันนะครับ หมายความว่า เอ่อไฟฟ้านะครับ มันจะถูกเก็บไว้ในตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ยจำนวนหนึ่งก่อน แล้วถึงจะถูกส่งไปยัง แบตเตอรี่ ที่อยู่ตรงกลางหรือแบตเตอรี่ที่เป็นขนาดจัมโบ้นะครับ ก็ตรงนี้แหละครับที่บอกว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้ หากเราต่อตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะตรงๆกับตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ย มันจะ มีแบตเตอรี่เอ่อมันมันจะมีไฟฟ้าเหลืออยู่ในแบตเตอรี่อัจฉริยะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ในขณะที่แบตเตอรี่ส่วนกลางหรือไฟฟ้าส่วนกลางเนี่ย เหลือค่อนข้างจะน้อยละ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมมันถึงไม่ทัน นั่นคือสาเหตุแรกครับ สาเหตุที่สอง เพราะเนื่องจากว่าความจุของตัวแบตเตอรี่อัจฉริยะครับจะมีแค่ ยี่สิบ กิโลจูลต่อลูกเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากตัวแบตเตอรี่ขนาดจัมโบ้ครับ ซึ่งจะมีความจุอยู่ที่ สี่สิบ กิโลจูล มันเลยทำให้ ถูกมองว่าตัวนี้เนี่ยเก็บไฟได้น้อยกว่า แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้ตัวนี้เพียงตัวเดียวไปต่อสัญญาณในการปิดเปิดเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะทำให้ตัว เครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ย ถูกปิดในขณะที่ไฟฟ้าส่วนกลางไม่พอใช้ครับ ก็บางทีแล้วอาจเกิดเหตุการณ์ที่ว่า ไฟฟ้าผลิตออกมาไม่พอใช้ครับ เพราะเนื่องมาจากว่าไฟฟ้าส่วนกลางเนี่ยได้หมดลงก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ตรงนี้ครับเลยเป็นที่มาของระบบตัวนี้ครับ ก็มาอธิบายหรือไล่ระบบกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ เครื่องผลิตไฟฟ้าครับ ผลิตไฟฟ้ามาใส่ที่แบตเตอรี่อัจฉริยะตัวแรกครับ แล้วก็ถูกต่อด้วยตัวสวิตช์อัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ผมจะต้องเอาหม้อแปลงมา คั่นกลางเนี่ย เพราะว่าตัวหม้อแปลงครับจะเป็นตัวที่รับสัญญาณจากขานี้ แล้วส่งออกขานี้เท่านั้น โดยที่ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันจะวิ่ง ตามเส้นตามสายไฟนะครับ ซึ่งจะ วิ่งไปทางไหนก็ได้ แต่ว่าเมื่อเราใส่หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมันจะถูกบังคับให้วิ่งไปตามลูกศรตัวนี้ครับ ก็คือถ้าจากในรูปนะครับ เข้าด้านซ้ายออกด้านขวา มันเลยสามารถบีบไม่ให้ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งไหลกลับไปที่ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนอกสุดนะครับ จะเป็นตัวเช็คว่าณตอนนี้ ระบบภายนอกเนี่ยมีไฟฟ้าเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆตัวเลขที่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตรงกับตัว ไฟฟ้าที่เรามีอยู่ภายนอกครับ แต่ว่า ด้วยระบบตัวนี้เนี่ยมันจะช้ากว่าเล็กน้อย ซึ่งมันอยู่ที่ว่าเราจะเซตตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็ต่อไปนะครับ ทำไมเราถึงต้องทำการต่อ ระบบ ตัดไฟหรือเปิดการทำงานของตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าครับ ก็เพราะเนื่องมาจากว่าเครื่องผลิตไฟฟ้ายกตัวอย่างนะครับ อย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยใช้น้ำมันปิโตรเลียมในการผลิตไฟฟ้าครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากเราผลิตไฟฟ้าจนเต็มแล้วเนี่ย เครื่องไฟฟ้าก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อเราไม่ใช้ไฟฟ้าแต่ยังมีการผลิตไฟฟ้าอยู่ ไฟฟ้าส่วนเกินเนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับ หมายความว่าณตอนนั้นเนี่ยเราจะเสียตัวน้ำมันปิโตรเลียมไปโดยใช่เหตุครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาว่าเราถึง ต้องสร้างระบบขึ้นมาเพื่อที่บอกหรือส่งสัญญาณให้มันบอกให้มันรู้ครับว่า ตอนนี้เนี่ย ไฟฟ้าสำรองเราเต็มแล้วนะ ไม่ต้องผลิตแล้ว ก็ให้ผลิตเมื่อไฟฟ้าสำรองเราถึงขั้นตามที่เราเซต ก็ค่อยทำหรือค่อยๆหรือค่อยผลิตไฟฟ้าครับ ส่วนระบบตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับไฟฟ้าที่มันจะต้องใช้ตัว พลังงานหรือสิ่งที่เอาไปผลิตไฟฟ้าครับ เช่น พวกถ่านหิน หรือแม้กระทั่งตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ ซึ่งจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องเครื่องไฟฟ้า เครื่องผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรูปกันเลย จริงๆแล้วตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับ โดยตัวของมันเองเนี่ยเราสามารถเซตได้ครับว่าจะให้ทำงานเมื่อไหร่ ก็ตรงนี้ครับเมื่อกดเข้าไปที่เครื่อง ผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนะครับ เราสามารถเซตเปอร์เซ็นต์ได้เลยว่า ให้ทำการผลิตไฟฟ้าเมื่อ พลังงานโดยรวมทั้งหมดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้จะไปคล้ายๆกับ ตัว ตัวนี้ครับ เครื่องปั่นไฟครับ ก็จะสามารถเซตได้ครับว่าจะให้ตัวประชากรของเราเนี่ย มาทำการปั่นไฟเมื่อ ไฟสำรองหรือไฟที่มีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ถ้ามันเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้มาทำงาน กลับมาที่ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินครับ ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมเซตให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่า ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้าย เพราะเนื่องจากว่า ถ่านหินของเราเนี่ย มี ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ่านหินที่ได้มันมาจากการ ขับถ่ายของตัวแฮชนะครับ ก็เนื่องจากว่า ผมลองคำนวณดูแล้ว ตัวแฮชเนี่ยที่ถ่ายออกมาเป็นถ่านหินเนี่ย ถ้าเราใช้ เครื่องผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเป็นหลักเนี่ย ก็ไม่น่าพอแน่ๆครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ คือเครื่องผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมลองต่อระบบไฟฟ้าอัตโนมัติแล้ว ใช้ได้ผลค่อนข้างจะดีครับ ก็ณตอนนี้นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นเซ็นเซอร์เหมือนตัวข้างล่างเลย ก็คือถึง ระบบที่มันจะต้อง เอ่อส่งสัญญาณปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ก็ส่งสัญญาณปิดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าไฟฟ้าตรงกลางเนี่ย ก็ย้อนกลับมาดูตัวนี้อีกรอบนึงครับ ซึ่งไฟฟ้าตรงกลางเนี่ย มันถึงเกณฑ์แล้ว ก็เลยทำการ ส่งคำสั่งปิดหรือ เส้นสัญญาณสีแดงครับ เพื่อ สั่งตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าเนี่ยให้หยุดทำงานได้แล้ว เพราะตอนนี้ไฟฟ้าถึงเกณฑ์ที่เพียงพอแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาเร่งเวลาครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เมื่อไฟฟ้าถูกใช้ จนต่ำกว่าเกณฑ์ ตัวสัญญาณครับ จะถูกปล่อยออกมาเป็นสีเขียว เพื่อบ่งบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ควรจะผลิตไฟฟ้าแล้ว เพราะว่าไฟฟ้าส่วนกลางเนี่ย ได้ร่อยหรอลงไปแล้ว ถึงเกณฑ์ที่ควรจะ ต้องทำงานแล้ว ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็ดู รายละเอียดของพลังงานโดยรวมนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลจูลครับ ก็ตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวแถบเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสัญญาณตัวนี้นะครับ มันผมเซตไว้ที่ตัวเลข หกสิบ ครับ นั่นหมายความว่า สัญญาณจะถูกปล่อยเมื่อ ลดลง หกสิบ ครับ ก็ตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวประชากรครับ ก็จะทำการ เซต ตัวกรงล้อครับ จะทำงานเมื่อ มีพลังงานน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ก็จะเซตอย่างนี้ทุกตัวครับ กลับมาที่ ตัวระบบแบตเตอรี่กันสักนิดนึงครับ ตอนนี้ ระดับไฟฟ้าเนี่ยเริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทดสอบนะครับ เพื่อความรวดเร็วตรงนี้ผมจะขอเปลี่ยนตัวเลขเป็นสัก แปดสิบ ครับ ก็ถ้า นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว ถ้าสมมติว่าระดับแบตเตอรี่ลดลงน้อยกว่า แปดสิบ ครับ ส่งสัญญาณสีเขียว แล้วก็ตัวนี้ครับ จะถูกดูดพลังไฟฟ้าครับ มาเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วก็ส่งไปยังส่วนกลางครับ โดยที่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมเซตเป็น เก้าสิบห้า ขั้นต่ำ เก้าสิบ ครับ เพื่อที่เปิดทำการ สั่งให้ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากปิโตรเลียมนะครับทำงาน ก็หลักๆ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็คือผลิตไฟฟ้าใส่แบตเตอรี่ตัวแรก แล้วก็ผ่านตัวสวิตช์อัตโนมัติ หลังจากนั้นไฟฟ้าที่ได้ไปใส่แบตเตอรี่ตัวที่สองครับ แล้วก็ส่งไปยังส่วนกลาง ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าณตอนนี้เริ่มเต็มแล้ว นี่ครับ เมื่อเริ่มเต็มก็ จะส่งสัญญาณเป็นสีแดงครับ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับตัวแบตเตอรี่ส่วนกลางครับ โดยที่ตอนนี้นะครับจะมี ไฟฟ้าสะสมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เมกะจูลครับ ก็ ระบบตัวนี้ครับจะทำงานคร่าวๆตามนี้ ก็จะช่วยให้เราทำการประหยัดน้ำมันปิโตรเลียม หรือว่า ทรัพยากรต่างๆที่เอาไว้ใช้ผลิตไฟฟ้าได้นะครับ ก็ยังไงสำหรับใน อี พี นี้ ก็จะเป็นระบบประมาณนี้ครับ แล้วส่วนเนื้อหาต่อไปก็สามารถติดตามกันใหม่ได้ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ